ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
จุดจบทั้งตระกูล แรงงานล้านคนในไทยไม่ชุมนุม แจ้งข่าวครอบครัว ความเลวฮุนเซน แฉทหารแนวหลังเสียชีวิตมากกว่าแนวหน้า จากที่มีการรายงานทหารกัมพูชาเสียชีวิตหลายพันนาย บางส่วนถูกทิ้งไว้กลางสนามรบ ขณะที่ก็มีข้อมูลว่าประชาชนเริ่มที่จะรับรู้ความจริงเกี่ยวกับครอบครัวฮุนเซน รวมทั้งแรงงานที่อยู่ในไทยกว่าล้านคน ซึ่งก็ทำให้จับตาว่าวันนี้ใกล้ถึงจุดจบของตระกูลฮุนแล้วโดยล่าสุดค่ะมีความเคลื่อนไหวเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2568 ซึ่งพลตรีวันชนะสวัสดี รองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทย ได้มีการเปิดเผยในรายการสีสันการเมืองแบบเด้งๆ ที่ดำเนินรายการโดยบุญระดมจิตดอน ทางช่อง YouTube แนวหน้าออนไลน์ ในกรณีที่กัมพูชาพยายามที่จะสร้างภาพเรียกร้องสันติภาพ รวมทั้ง fake news ข่าวการลอบสังหารฮุนเซน ประธานวุฒิสภา และฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา เมื่อถามว่าแสดงว่าทางฝั่งกัมพูชาวางแผนไว้เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการสู้รบที่กำลังจะเกิดขึ้นข้างหน้าพลตรีวันชนะกล่าวว่าตนเข้าใจว่าเป็นแบบนั้นคือวาดภาพทุกอย่างเสร็จแล้วและมีการยั่วยุตลอด ตนมองว่าเขาคิดแล้วว่าการเจรจาในวันที่ 7 สิงหาคมนี้แถลงมาแล้วเขาอาจจะไม่ยอมรับก็ได้ เพราะจริงๆเขาไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย แต่ฝ่ายเราได้เตรียม 7-8 ข้อที่เขาอาจจะยอมรับบางข้อหรือว่าไม่รับบางข้อก็ได้ เขาพยายามแสดงตัวว่าเปิดเผย พยายามโชว์เก่าว่าของจีนกับสหรัฐเข้ามาด้วย ซึ่งผมมองว่าเป็นข้อดี เพราะถ้าจีนและสหรัฐเข้ามาเขมรไม่สามารถบิดพลิ้วข้อตกลงได้ เพราะก่อนหน้านี้เขมรชอบแถลงเพิ่มเติมตลอด ซึ่งกลุ่มเป้าหมายของเขาตามที่ผมเข้าใจคือไม่สนใจสังคมโลกเลย สนใจอย่างเดียวคือคนในเขมรต้องรักเขา ก็ปั่นข่าวคนภายในเขมร ทั้งนี้เมื่อถามว่าทำไมเล่นใหญ่ได้ขนาดนี้พลตรีวันชนะกล่าวว่าตนว่าวันเกิดปีนี้ของฮุนเซนจะจดจำไปตลอดชีวิตว่าพลาดแล้วไม่น่าเลย ทำไมถึงลุกลามได้ขนาดนี้ ก่อนหน้านี้พยายามเรียกร้องให้สังคมนานาชาติล้อมประเทศไทย แต่ตอนนี้เกมพลิก นานาชาติไม่ล้อมไทย แต่กลายเป็นล้อมเขมร ทั้งการเปิดโปงเรื่องสแกมเมอร์ เป็นดินแดนการหลอกลวงระดับโลก มันเริ่มเปิดแล้วใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ คนเริ่มเห็นมากขึ้น รวมถึงคนในเขมรเริ่มเห็นธุรกิจครอบครัวที่มันเป็นธุรกิจที่เข้าสู่ครอบครัวตัวเอง โดยที่ประชาชนทุกคนลำบาก เขาคิดว่าก่อนหน้านี้ปะทะกันนิดหน่อยก็จบแล้ว แต่พอถูกเปิดขึ้นเรื่อยๆ ก็หยุดไม่ได้ ผมเชื่อว่าวันนี้เป็นวันเกิดที่เขาคิดเลยว่าไม่น่าเลย ต้องจดจำไปตลอดชีวิต คล้ายกับว่าเป็นจุดเริ่มต้นจุดจบของตระกูลฮุนในเขมร หากเรื่องราวเหล่านี้ถูกขยายต่อเรื่อยๆโดยสิ่งบอกเหตุที่ผมรู้สึกคือแรงงานเขมรที่อยู่ในไทยประมาณ 1 ล้านคนไม่ได้ออกมาก่อม็อบอะไรในประเทศไทยเลยแสดงว่าจริงๆแล้วเขารู้ว่าฮุนเซนเป็นอย่างไรมีการส่งข่าวของเขากลับไปสู่ครอบครัววันนี้ผมว่าเริ่มมีมากขึ้นแม้ข่าวทางการเขมรล็อกได้หมดแต่ระหว่างบุคคลเขาล็อกไม่ได้นอกจากนี้รองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยยังกล่าวถึง fake news ที่กัมพูชามีการปั่นว่าไทยจะบุกโจมตีเพื่อให้เกิดสงครามอีกครั้งหลังเจรจาว่าเรื่องนี้เป็นข่าวปลอม 100% สิ่งที่เขมรปั่นออกมานั้นเป็นการสร้างความชอบธรรมในการเคลื่อนย้ายกำลังเป็นการสร้างความชอบธรรมเพื่อผลักภาระผู้รุกรานให้ประเทศไทยและต่อไปนี้การพูดต่างๆที่ออกมาจากพลโทหญิงมาลีโสเจียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชามองว่าไม่มีใครเชื่อแล้วประมาณการได้เลยว่าเป็นข่าวเท็จอย่างไรก็ตามพลตรีวันชนะมีการเปิดเผยจำนวนทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตด้วยว่าตนได้รับรายงานจาก4แหล่ง แหล่งแรกระบุว่าอย่างน้อยต้องมีมากกว่า 700 คน แต่ไม่ยืนยันว่า 1,000 คนหรือไม่ แหล่งที่ 2 คือ 1,000 ถึง 2,000 คน แหล่งที่ 3 คือ 2,700 คน ส่วนแหล่งที่ 4 คือ 6,000 คน แต่เท่าที่ตนประเมินภาพรวมการปฏิบัติงานแต่ละวันที่ผ่านมาเป็นการประมาณการของตนเชื่อว่าอยู่ที่ประมาณ 2,500 รายส่วนใหญ่ศพทหารกัมพูชาจะอยู่แนวหลังคือแนวกองพลสนับสนุนหรือกองบัญชาการในแต่ละส่วนของเขาส่วนการปะทะหน้าแนวถือว่าไม่ได้บาดเจ็บล้มตายเยอะที่บาดเจ็บล้มตายคือส่วนที่เครื่องบินไปปฏิบัติการส่วนหน้าแนวเทียบสัดส่วน 60 ต่อ 40 ซึ่งแนวหน้า 40% ของผู้เสียชีวิตก็ถือว่าเยอะอยู่
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
อดีตบิ๊กข่าวกรองพบข้อมูลใหม่เหตุเขมรทุ่มกำลังยอมเสียทหารหลายพันยึดพนมดงรักมีแร่หายากทองคำแร่ใช้ทำ F-35 สหรัฐแย่งจีนจากกรณีการปะทะกันของทหารไทยและกัมพูชาซึ่งก็มีพื้นที่สำคัญใน3จังหวัดที่มีข้อมูลออกมาว่าอาจมีทรัพยากรที่ฝ่ายกัมพูชาต้องการเป็นอย่างมากกับท่าทีที่รุกล้ำไทยอย่างต่อเนื่องซึ่งต้องมีการจับตาว่าหลังวันที่ 7 สิงหาคมจะมีการเปิดฉากเข้ายึดพื้นที่ดังกล่าวคืนหรือไม่ โดยล่าสุดวันนี้ค่ะวันที่ 6 สิงหาคม 2568 นายนันทิวัฒน์สามารถอดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ถึงพื้นที่สำคัญดังกล่าวว่าเขมรรบทำไมผมมีความเชื่อมาตลอดว่าเขมรรบเพื่ออยากที่จะได้น้ำมันในอ่าวไทยเพื่อลากเส้นจากเขตแดนทางบกผ่านหลักเขตที่ 13 แหลมสารพัดพิษลงทะเลเพื่อกำหนดเป็นเส้นทะเลอาณาเขตและไหล่ทวีปเพราะกัมพูชาไม่มีทรัพยากรธรรมชาติอะไรเหลือมากนักแต่มีคำถามว่าทำไมผู้นำเขมรถึงต้องรบแบบเอาเป็นเอาตายแถบเทือกเขาพนมดงรักตั้งแต่เขาพระวิหารภูมะเขือช่องบกช่องอานม้าปราสาทตาเมือนทมปราสาทตาควายส่งทหารเขมรมาตุยหลายพันคนรบไปทำไมจนไปพบกับข้อมูลใหม่จากเอกสารฝรั่งและไทยว่าบริเวณเทือกเขาพนมดงรักบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์ชายแดนไทยกัมพูชาอาจมีแร่ rare earth ที่หายากจำนวนมากรวมทั้งแร่ทองคำเหล็กแมงกานีสแบไรต์อยู่ใต้ดินรอการสำรวจขุดค้นใครจะอ้างสิทธิ์เป็นเจ้าของสงครามจึงเป็นคำตอบหรือเปล่ามหาอำนาจจะมาขอเอี่ยวด้วยมั้งทางนี้ทีมข่าว The Critics ค่ะจึงได้มีการตรวจสอบค่ะถึงแร่ชนิดต่างๆที่อดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองได้มีการออกมาระบุ 5 ชนิดซึ่งก็มีข้อมูลเบื้องต้นค่ะถึง 2 ชนิดแร่สำคัญโดยพบการเผยแพร่ข้อมูลค่ะอยู่ในเว็บไซต์กรมทรัพยากรธรณีที่มีการระบุว่าแร่แบไรต์เป็นแร่ที่พบทั่วไปมากกว่า 80% ซึ่งแร่ชนิดนี้ผลิตได้ใช้ทำโคลนผงซึ่งก็ใช้ในการเจาะสำรวจน้ำมันหรือว่าน้ำบาดาลเป็นวัตถุดิบค่ะในการผลิตสารเคมีแบเรียมที่สำคัญซึ่งใช้เป็นอันดับ 2 รองลงมาจากโคลนผงเช่นแบเรียมซัลเฟตซึ่งใช้ประโยชน์ทางรังสีวิทยาในอุตสาหกรรมทำแม่สีและเนื้อสีอุตสาหกรรมแก้ว ยาง ผ้า น้ำมัน กระดาษน้ำมัน พรมน้ำมัน และพลาสติก ส่วนแร่ rare earth หรือว่าแร่หายากที่มาของชื่อไม่ได้เป็นเพราะมีอยู่น้อยแต่ส่วนใหญ่แร่ชนิดนี้จะไม่รวมกลุ่มในแหล่งเดียวกันกระบวนการทำเหมืองและถลุงแร่มีค่าใช้จ่ายสูงดังนั้นไม่ใช่ทุกที่ที่จะทำเหมืองและถลุงได้แต่แร่เหล่านี้ปัจจุบันประเทศจีนก้าวหน้าขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งโดยผลิตแร่ rare earth ถึง 80% ของการผลิตทั่วโลกโดยมีแหล่งแร่สำรองคิดเป็น 35% ของทั้งโลกนอกจากนี้ประเทศสหรัฐยังมีการนำเข้าแร่ rare earth กว่า 80% ของปริมาณที่นำเข้าทั้งหมดจากประเทศจีน แร่ rare earth หรือว่ากลุ่มแร่หายากคือสินแร่ชนิดโลหะธาตุเป็นแร่ธาตุ 17 ชนิดที่เรียกว่ากลุ่มธาตุแลนทาไนต์มีคุณสมบัติคล้ายโลหะไม่ได้เอามาผลิตเพื่อเป็นโลหะโดยตรงแต่ใช้เป็นส่วนประกอบที่สำคัญในการผลิตสินค้าที่อยู่ในชีวิตประจำวันแร่ rare earth เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เช่นหน้าจอแผงวงจรลำโพงแบตเตอรี่หรือแม้กระทั่งรถยนต์ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นเทสลาหรือว่าแบรนด์อื่นๆมากกว่า 90% ต้องใช้แร่ rare earth เช่นเดียวกับเครื่องบินรบรุ่น F-35 ของกองทัพสหรัฐซึ่งการสร้างเครื่องบินดังกล่าว1ลำต้องมีการใช้แร่เหล่านี้ถึง 920 ปอนด์หรือว่า 420 กิโลกรัม และยังเป็นส่วนประกอบในยุทโธปกรณ์ วัสดุอุปกรณ์ และอาวุธในการบริหารห่วงโซ่อุปทานของทหารต่างๆของกองทัพสหรัฐอีกมากมาย